สวัสดีครับชาว FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดู detail ของการติดตั้ง Smoke Detector หรือ Heat Detector นะครับซึ่ง detail พวกนี้นะครับพวกแบบเขาจะให้ detail มาว่าเวลาเราติด Smoke มี 2 แบบก็คือติดใต้พื้นที่เป็นพื้นปูนกับติดเขาเรียกว่า ใต้ฝ้านะครับเป็นฝ้านี้ก็มี 2 ชนิดนะครับฝ้าถ้าเราดูเป็นฝ้าที่เราดูตามโครงการที่เขาติดกันนะเป็นฝ้าที่มี T-bar ถ้าฝ้าที่มี T-bar ซึ่งน้องๆก็จะเห็นว่าเป็นฝ้าที่สามารถถอดได้นะครับถอดเปลี่ยนได้เวลาเกิดความเสียหายอะไรพวกนี้นะครับเพราะมันเป็น T-bar ซึ่งฝ้าพวกนี้ก็จะนั่งเป็น T-bar นะครับและอีกฝ้าอีกส่วนหนึ่งคือเป็นฝ้าเรียบ ฉาบ เป็นฉาบเรียบนะครับก็คือเราไม่สามารถ ไปถอดฝ้าพวกนี้ได้ทีนี้เรามาดูการติดตั้งใต้ฝ้าก่อนนะครับว่าลักษณะที่ผู้ออกแบบเขาให้ detail มานะครับก็คือเราเดินท่อใต้ท้องพื้นนะครับเดินท่อเสร็จแล้วถึงจะตั้งบล็อกแล้วก็จะโยน flex มา flex พวกนี้เป็น flex เหล็กนะครับเป็น flex อ่อนนะแต่เป็นเหล็กก็คือกันหนูกัดอะไรพวกนี้แล้วลักษณะการติดมี octagon นะครับ octagon ก็ลักษณะหน้าตา octagon block ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ octagon แปลว่าอะไรครับแปลว่าแปดเหลี่ยมก็คือบล็อกแปดเหลี่ยมพูดง่ายๆนะครับคือมันสำหรับติดตั้งพวก detector smoke detector หรือ heat detector นะครับพวกนี้นะครับเพราะว่าเป็นรูปของกลมๆของ smoke หรือ heat detector มันสำหรับใช้กับบล็อก octagon block ก็คือบล็อกแปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมยังไงครับ1เหลี่ยม2เหลี่ยม3เหลี่ยม4เหลี่ยม5เหลี่ยม6เหลี่ยม7เหลี่ยม8เหลี่ยมนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8เหลี่ยมนะครับนี่คือเขาเรียกว่า octagon ใน octagon เนี่ยติดข้างบนเป็นฝ้าเรียบลักษณะการติดนะครับ detail ก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าด้านนี้ที่เขาขยายคือก็ยังไม่เห็นก็คือเวลาติดจริงๆก็คือเอา octagon ฟ่อมบล็อกฟ่อมแล้วก็น็อตตรงนี้จะเป็นน็อตนะครับน็อตสกรูยึดจากฐานนะครับจากฐานของไอตัว ของ smoke นะครับก็ใช้เกลียวปล่อยยึดไปหารูซึ่งรูของตัว octagon block มันก็มีมันจะพอดีกับเนี่ยพวกนี้คือน็อตสำหรับให้เรา ยึด กับฐานนะครับฐานก็ ใช้เกียร์ปล่อยแทงทะลุแล้วก็ไปเจอไอตัว น็อตของ octagon ก็คือเป็นการบีบเวลาเราขันน็อตมันก็บีบ นะครับเขาทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับเพราะเพื่อกันหนูนะครับคือกันหนูกัดบนฝ้านี่มันก็จะมีหนูเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าเอาสายลงมาแล้วนะครับไม่มีพวกนี้ป้องกันหนูก็อาจจะกัดสายพวกนี้ได้นะครับทำให้เสียหายหรือทำให้วงจรของตัว smoke detector ตรงนี้เกิดความเสียหายและจะส่งสัญญาณไปหาที่ ตู้ควบคุม ซึ่งช่างก็ต้องมาดำเนินการแก้ไขในการรื้อฝ้าดูอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขาป้องกันระดับหนึ่งนะครับ นี่คือสำหรับเป็นฝ้า T-bar ซึ่งเราสามารถถอดมาแล้วประกอบ ก่อนประกอบเสร็จแล้วแล้วก็เอาขึ้นไปวางบน T-bar ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติในกรณีของเป็นก็เรียกว่า ฝ้าเรียบฝ้าเรียบนี่เราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่า เอา ออตตะก้อนเนี่ยเอาไปติดตั้ง ยึดกับไอตัว base ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถปลดลงมาหรือ ล้วงมือเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าฝ้าเรียบมันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่เราจะต้องทำยังไงนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูลักษณะมันไปติดเป็นฝ้าเรียบก็ใช้เป็นก็เรียกว่าพุกผีเสื้อนะครับ พุกผีเสื้อหน้าตาเป็นยังไง พุกผีเสื้อก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พุกผีเสื้อเวลาขันน็อตเข้าไปไอ้สองเงี้ยงพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในแนวตรงอย่างนี้นะครับ ตามที่เราขันลึกเมื่อไหร่ก็ไอตัวเกียร์ปล่อยตรงนี้มันจะดัน นะครับจะดันพลาสติก แล้วก็ทำให้เงี้ยงตรงนี้มัน เป็นแนวตรงเพื่อให้ไปอยู่กับฝ้าได้นะครับ เพื่อให้เป็นอยู่เป็นบาร์ยึดติดกับไอตัว smoke หรือตัว heat ได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่สามารถติดตั้งออตตะก้อนข้างบนได้ เราจะทำยังไงนะครับ ในกรณีอย่างนี้ ส่วนใหญ่ช่างก็จะเอาผ้าเทปตัวนี้นะครับพันนะครับ พันติดกับสายไฟก็เฟกแล้วก็ดึงลงมาให้มันพอดีกับตัวฝ้านะครับ แล้วก็ปล่อยสายไฟลงมามาเข้าตัวฐานนะครับให้พอดีนะครับหย่อนหย่อนอย่าให้ตึง อันนี้ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้อย่างนี้ก็สมมุติว่า โครงการไหนหนูชุกชุมก็มันอาจจะมาแทะไอ้พวกสายไฟ เพราะว่าหนูนี่มันจะชอบพวกแทะสายไฟอะไรพวกนี้นะครับทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ แต่ฝ้าเรียบเวลาเราติดตั้งเราจะติดตั้งอย่างไรนะครับ ตัวฐานนะครับ เพราะเรามาติดตั้งทีหลัง ถ้าสมมุติว่าไอ้สายที่เราเผื่อไว้เนี่ยหาไม่เจอแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ลักษณะการติดตั้งนะครับ เวลาช่างฝ้าขึ้นฝ้านะครับขึ้นมาทีละ เวลาก็ขึ้นมาก็ขึ้นมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเขาก็จะขึ้นต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ในลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องหาตำแหน่งนะครับ หาตำแหน่งของสายที่จะลงนะครับประกบพูดง่ายๆประกบช่างฝ้านะเวลาฝ้าเขายิงแผ่นนะครับเขายังไม่ได้โป๊ยังไม่ทำอะไรยังไม่ได้ทาสีนะครับ เราก็ตามเขาวัดตำแหน่งแล้วก็เอาสายลงให้ถูกตำแหน่งเจาะรูถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราหาสายที่เราเผื่อสายและหาไม่เจอนี่เราก็สามารถให้ช่างฝ้าเนี่ยเขาหยุดปิดแผ่นนี้ก่อนเพื่อที่เราจะ แก้ไขคือได้ไปเอาสายลงมาให้ลงตามตำแหน่งได้นะครับถ้าในกรณีอย่างนี้คือเราทำได้หรือถ้าไม่ให้เขาเปิดเขาอาจจะไปไกลเราก็สามารถเปิดฝ้าได้เอาเกลียวปล่อยออกตัวนี้นะครับแล้วก็เอาฝ้าของเขาลงมาก่อนแล้วก็เราทำการเอาสายลงมานะครับดีกว่าเราไปปาดเป็นแผลนะครับเป็นแผลของเขาอย่างเงี้ยถ้าเราไปปาดเนี่ยเขาจะเคลมเรานะครับเพราะว่าเขาต้องซ่อมอะไรพวกนี้แล้วฝ้ามันก็จะไม่เรียบนะครับ และอีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนี้สมมุติว่าเราหลุดไปอย่างนี้นะครับในกรณีที่ฝ้าเขาฉาบหมดแล้วทาสีหมดแล้วแล้วเรามาติดตั้งทีหลังเนี่ยกรณีอย่างนี้เนี่ยเกิดปัญหาอะไรนะครับถ้าเราหาไม่เจอนะครับเราไปหาสายที่จะหย่อนลงมาตามตำแหน่งไม่เจอเราต้องปาดฝ้าก่อนนะครับปาดฝ้าแล้วก็โผล่หัวขึ้นไปเพื่อที่จะหาสายให้มันลงมา ตามตำแหน่งให้ถูกต้องแต่เวลาเราปาดเสร็จแล้วรอยปาดพวกนี้ก็จะเป็นแผลนะครับเวลาเราซ่อมหรือโป๊หรือทาสีใหม่มันก็จะเห็นรอยด่างเพราะว่าสีนะครับชนิดเดียวกันผสมเหมือนกันนะครับแต่ว่าทาคนละเวลากันมันจะไม่เหมือนนะครับเพราะนั้นแผลนี้ทั้งแผลก็จะมีรอยด่างนะครับเพราะนั้น ช่างฝ้าก็จะเคลมเราอีกก็ต้องทาสีใหม่ ทั้งหมดในแอเรียนั้นอีกรอบหนึ่งไม่นั้นฝ้าก็จะด่างเขาก็ส่งงานไม่ได้นะครับเพราะว่าเรามาทำของเขานะครับคือมาเจาะรูแล้วก็มาทาสีให้เหมือนเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าก่อนหน้านั้นช่างฝ้าก็ทาสีไปแล้วสีได้แห้งสนิทไปแล้วแล้วเรามาทาทีหลังมันก็จะมีจุดด่างสีมันจะไม่เหมือนกันนะครับในกรณีนี้นี่คือก็เคลมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการติดตั้งนะครับ เราต้องตามช่างฝ้าเวลาช่างฝ้าเขาขึ้นฝ้านะครับเราก็ต้องประกบหาตำแหน่งที่จะติด smoke เมื่อหาตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็เจาะรูเล็กๆเพราะว่าไอตัว base ของตัวฐานของ smoke หรือ heat นี่มันจะมีรูนะครับมันมีรูให้เราเอาสายลงถ้าน้องๆเห็นไหมมันจะมีรู สายก็เอาลงมาตามนี้เวลาเราติดเบรกเข้าไปก็สวมเข้าไปในสายไฟนะครับนั้นลักษณะนะครับก่อนหลังเวลาทำงานนะครับต้องตามให้ดีนะถ้าเราตามไม่ดีนะครับเราต้องอาจจะต้องเสียค่าเคลมให้กับช่างฝ้าได้นะครับดังนั้นลักษณะก่อนหลังก็คือพูดถึง sequence การทำงานนะครับเราต้องตามลักษณะพวกนี้เราต้องตามเขาให้ทันเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุด เราก็ต้องไม่ต้องจ่ายตังค่าเคลมเพราะฝ้ายังไงก็คิดเป็นรูรู500อะไร600แล้วแต่ขนาดกว้างใหญ่แค่ไหนเขาก็คิดตามขนาดนั้นแล้วก็เคลมถ้าเราเจาะหลายๆรูนะเป็นร้อยๆรูนี้ก็หลายตังค์นะครับโครงการหนึ่งซึ่งเกมกันเยอะนะครับแล้วก็ทะเลาะกันอยู่ในโครงการนี้ซึ่งเจอมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้องๆจะ ทำงานลักษณะแบบนี้ต้องตามเขาให้ทันนะครับ ว่าอะไรไปก่อนอะไรไปหลังนะครับฝ้าช่างฝ้ามาปั๊บถ้าเราเอาไม่ทันหรืออะไรเราก็สามารถเบรกก็ได้เขาก็จะหยุดให้เรา เจาะตำแหน่งให้ลงตามพอดีเพราะว่าช่างฝ้าจริงๆแล้วก็ไม่อยากซ่อมเขาอยากให้เราทำงานครั้งเดียวจบเหมือนกันนะครับถ้าเราคุยกับเขาดีๆเขาก็จะเบรกให้และให้เราตามให้งานของเราไปพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับทีนี้ ลักษณะนะครับก็ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ผมเคยอธิบายน้องๆว่าวิธีดึงสายของไอตัว smoke detector นะครับ เฉพาะ smoke detector นะครับ เวลาเราดึงเนี่ยมีการดึงเข้าและออก ทีนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วคลิปก่อนแต่นี้ผมจะอธิบายอีกครั้งเพื่อให้น้องๆได้เข้าใจยิ่งขึ้น เพราะว่าไหนๆก็อธิบายตรงนี้แล้วนะครับ ว่าสายปกติแล้ว หนึ่งโซนของเขาก็มี 2 เส้นนะครับ ก็คือบวกกับลบนะครับ เวลาเราเข้าเราก็ดึงเข้ามานะครับ บวกก็ไปเข้าบวกก็ไปเข้า 1 ถ้าน้องๆสังเกตดู terminal ตัวนี้นะครับของตัว base ของ smoke เนี่ยมันจะมี1 terminal นะครับ อันนี้ถึงกันนะครับ อันนี้ถึงกัน อันนี้ถึงกัน2 terminal 3 terminal นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงสาย เวลาเราจะเข้าสายนะครับ เราดึงมาเหมือนตัวนี้นะครับ ดึงมาก็คือเข้า C C นี่คือ common ก็คือเอามาเข้า terminal ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวก บวกก็มาเข้า 1 1 อยู่นี้รู้สึกนะครับ2อยู่นี้นะครับ 1 ก็จะเข้าเดี๋ยวนะ ถูกแล้วนะครับ 1 ก็จะมาเข้านี้นะครับนี่คือเข้านะครับ แล้วเวลาออกไปหาอีกตัวหนึ่งครับ เราก็ออกจาก2นะครับ2เบอร์ 2 ตัวนี้นะครับ ออกไปจ่ายให้อีกสมมติอีกตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวด้านลบนี่เรามาจ้ำรวมกันได้นะครับแล้วก็มาเข้าเหมือนกัน เวลาตัวนี้จะเข้าก็มาเข้าเบอร์ 1 เหมือนกัน เบอร์ 1 อยู่นี้ครับเบอร์ 2 ตัวนี้จะไปจ่ายให้ตัวก็ ออกก็คือออกเบอร์ 2 แล้วก็ลบเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาเราดึงสายนี่สังเกตดูที่ผมบอกว่าให้ mark เวลาดึงสายตัวไหนเข้าตัวไหนออกต้องให้ mark ให้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราสลับออกเป็นเข้าเข้าเป็นออก เดี๋ยววงจรมันก็ไม่ทำงานไม่ work นะครับ เพราะนั้นคือที่ผมบอกว่าให้น้องๆดึงสายแบบซีรีส์ก็คือซีรีส์คืออนุกรมก็คือเข้าออกเข้าออกเข้าออกนะครับ แล้วพอตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าน้องๆสังเกตเห็นนะครับ ตัวสุดท้ายมันจะมีเป็น end of line เห็นไหมมันคร่อมระหว่างด้านเข้า แล้วก็มาคร่อมกับลบนะครับ ก็คือคร่อมเบอร์หนึ่งกับมาเข้ากับไอตัว common เพื่อเช็ค loop กับว่าตัวสาย ของ loop เนี้ยของโซนเนี้ยมันไม่ขาด แต่เมื่อไหร่ถ้า ขาดขึ้นมา มันค่าโอห์มตรงนี้มันหายไป ที่ตู้ก็จะร้อง เพื่อเตือนช่างให้มาเช็คว่าโซนนี้มันมีปัญหาให้ช่างเขาเข้ามาเช็คว่าจุดไหนที่มีปัญหาจะได้รีบแก้ไขนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของตัว smoke ส่วน heat เนี่ย heat มันมี2ขั้วนะครับ มันมีบวกกับลบนะครับ เพราะนั้นก็มาจ้ำเข้าออกเฉยๆนะครับ บวกบวกลบลบพวกนี้นะครับ เข้าออกก็คือมีแค่2 terminal นะครับ base มันคนละอย่างกัน ส่วน smoke นี่คือต้องมีเข้าและมีออกนะครับ นี่คือลักษณะการติดตั้งนะครับว่า ฝ้า T-bar เราสามารถติดตั้งแบบผู้ออกแบบได้ก็คือเราถอด ฝ้ามาประกอบข้างล่าง แล้วก็ พอประกอบเสร็จแล้วเราก็เอาฝ้าขึ้นไปวางไว้ที่บาร์ซึ่งมันสามารถทำได้นะครับแต่ในกรณีที่เป็นฝ้าเรียบมันไม่สามารถทำได้เพราะนั้นการแก้ไขเพื่อไม่ให้หนูกัดก็ดึงไอตัวเฟกตัวนี้นะครับ มาให้ถึงฝ้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและสายก็อย่าให้มันตึงนะครับสายให้มันลงมาแบบธรรมชาติกับเฟกตัวนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่เฟกอยู่ตรงนี้สายอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งหนูมามันก็สามารถกัดได้นะครับนั้นเฟกก็พยายามพันผ้าเทปให้ติดกับสายแล้วก็ดึงลงมาให้มันอยู่กับฝ้าให้พอให้มันถ้าฝ้าเราดูไอ้ฝ้าพวกนี้มันก็จะมีความหนาอยู่ประมาณ5 มิลนั้นเราก็ดึงสายให้มันมาจมมาหน่อยหนึ่งไอตัวเฟกนะครับให้มันจมมาหน่อยแล้วสายเราก็ออกมา เข้า ตัวเบส นะครับ ซึ่งสายมันก็มีความยาวพอสมควรที่จะเข้าเบสตัวนี้เราก็สามารถเข้าได้นะครับ นี่คือ detail นะครับการติดตั้งของ smoke นะครับเป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ที่ผมเจาะจงให้น้องๆเห็นว่า ลักษณะในการตามงานก็คือ sequence การทำงานเนี่ยเวลาฝ้าขึ้นเราต้องประกบอะไรตรงนี้มากกว่าจุดที่จะบอกน้องๆว่ามันมีความสำคัญเพราะว่าถ้าเราไปทำทีหลังแล้วเราไปปาดฝ้าเนี่ยแน่นอนนะครับงานเขาก็จะช้างานฝ้าหมายถึงเนี่ย เราก็จะถูกเคลมด้วยนะครับเพราะนั้นเรา ไม่อยากเสียตังค์เราก็ตามงานว่าเวลาฝ้าขึ้นตรงไหนเราก็ต้องตามลักษณะนะครับ แล้วก็การวายสายก็เหมือนกันมีวายสายแบบอนุกรมอนุกรมก็คือการต่อแบบเข้าออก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 นะครับนี่คือการต่อของระบบ Fire Alarm นะครับแต่ละโซนหรือแต่ละ loop แต่ละวงจรนะครับ ก็เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆทีนี้ลืมบอกน้องๆว่าฝา octagon นะครับปกติแล้วตัว base เนี่ย มันขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานบาง คนบางพื้นที่เขาก็จะเอาฝากลมๆมาแล้วเอาตัว base มาติดเหมือนฝากลมนี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าฝากลมนี้มันมีรูทะลุให้สายไฟออกมาได้นะครับแล้วก็เอาน็อตยึดติดกับฝาอย่างนี้นะครับมันก็ทำได้หรือบางคนก็จะสั่งฝาเป็นแปดเหลี่ยมมาให้เหมือนกับบล็อกก็ใช้ได้นะครับหรือลักษณะงานบางงานก็ใช้ตัวก็เรียกว่าตัวเสริมกลมตัวนี้นะตัวเสริมนูนกลมก็คือเอาตัวนี้ไปใส่ในนี้ก่อนแล้วก็ถึงจะเอาตัวเบสมาติดตั้งอย่างนี้อีกทีหนึ่งก็ได้แล้วแต่ลักษณะหน้างานนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะหน้างานว่าเราจะกิจลักษณะไหนนะครับเพราะนั้น ที่จริง บล็อกพวกไอ้ฝาบล็อกมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอาตัวอย่างให้น้องๆเห็นนะครับแล้วก็ base ของไอ้ตัว smoke หรือ ตัว heat เนี่ยผมก็เอามาตัวอย่างเพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่า ก็มีเข้ามีออกเหมือนกันก็เป็น base ของก็คือฐานของ smoke ก็คือลักษณะมันจะคล้ายๆกันนะครับส่วนของ heat เนี่ยก็มีแค่ แค่2 terminal ธรรมดานะครับ heat เนี่ยมีแค่นั้นนะครับ คือบวกกับลบจะไปตัวอื่นก็ไปจ้ำ ลบกับลบบวกกับบวกก็ออกมาเหมือนกัน แต่ว่าก็คือมีค่ามีออกเหมือนเดิม เพราะว่า ยังไงต้องมีค่ามีออกของ heat ถ้าสมมติว่า heat นะครับ มันลักษณะอย่างนี้ heat 1ตัว heat 2ตัว heat 3ตัว อันนี้ terminal บวกแล้วกันนี้ลบ terminal บวก terminal ลบ บวก ลบ สายเรามาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือบวก อันนี้ลบ เพราะนั้นพอออกจากนี้มันก็เหมือนกันบวกลบ บวกลบ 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 อย่างนี้แล้วก็พอสุดท้ายเราก็ใช้ตัว R คอมเหมือนกัน คอม2 terminal เพื่อเช็ค loop ว่า loop ตรงไหนขาดหรือไม่ขาด บางคนน้องๆถามว่าเอาถ้าอย่างนี้ต่อจ้ำเหมือนจ้ำโคมได้ไหมถามก็จำได้นะครับจำเหมือนจ้ำโคม แต่ว่าถ้าวงจรขาดไปเนี่ย มันจะไม่รู้หมายถึงว่าตู้จะไม่รู้ว่าช่วงไหนขาด เช่นนะครับ ผม จะทำให้น้องๆดู อันนี้คือ heat นะครับ heat อันนี้เป็นบล็อกเดินนะครับ จำเหมือนจำโคมเขาจะต่อขนานนะครับ ต่อขนานก็เหมือนต่อโคมแหละนะครับ แล้วก็นี้ลงมา ก็ตรงนี้ก็คือจำบวกบวกลบลบคือไม่มาจำตรงนี้นะครับ อันนี้ลงมาแค่2เส้นนะครับ2เส้นบวกกับลบบวกกับลบ อันนี้ก็2เส้นนะครับ แต่ถ้าจำแบบอนุกรมตรงนี้ นะครับ ช่วงลงมาถ้าอนุกรมตรงนี้ก็กลายเป็น4นะครับ ก็คือมีเข้ามีออกสมมุติว่า end of line อยู่ตัวสุดท้ายนะครับ end of line อยู่ตัวสุดท้าย นะครับ ตรงนี้ขาด ถามว่า ตู้รู้ไหมตู้ไม่รู้ ตู้ไม่มีสัญญาณบอกเพราะว่า end of line อยู่แค่ตัวนี้ มันก็จะ ใช้ได้เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวถ้าต่อแบบขนาน มันก็วิ่งมาก็ส่งสัญญาณไปหาตู้มาเดินตัวนี้ขาด ก็ไม่ส่งสัญญาณเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันขาดตัวนี้ end of line มันอยู่ตัวนี้นะครับ แต่เมื่อไหร่ตัวนี้ขาด มันจะส่งสัญญาณไปหาตู้ว่าตัวนี้มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอนุกรมสมมุติว่าผมต่อเป็นอนุกรมนะครับ ตรงนี้เป็น4เส้น ตรงนี้4เส้น ก็มีเข้ามีออกนะครับ เข้าออกเป็น4เส้นนะครับ เข้าออก4เส้น เข้าออก4เส้น ก็มีเข้ามีออก end of line มาอยู่ตัวสุดท้ายเหมือนเดิม แต่สมมุติว่า ตัวนี้ สายขาด ตัวออกนี่สายขาด ถามว่าตู้รู้ไหม รู้ เพราะว่ามันเป็นต่อซีรีส์นะครับ เพราะมันขาดมันมาหาสัญญาณตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตัวที่ออกมาจ่ายเนี่ยสายมันขาดตรงนี้แล้ว ในถ้าต่ออนุกรมก็คือมันจะรู้เลยว่า ลูปตัวนี้มีปัญหาแล้ว ตัวนี้ขาด ก็ ตู้ก็รับสัญญาณได้นะครับถ้าเป็นต่ออนุกรมนี่คือหลักการการทำงานนะครับของระบบของ Fire Alarm นะครับที่ผมบอกว่าให้น้องๆดึงเวลาดึงสายก็ดึงแบบอนุกรม แล้วก็ mark ด้วยว่าด้านออกด้านเข้าคู่ไหนคู่ออกคู่เข้านะครับ เพราะว่ามันก็จะเช็คอย่างนี้ครับ ระบบมันถึงจะทำงานได้ 100% แต่เมื่อไหร่เราต่อแบบขนานเนี่ยมันทำงานได้เหมือนชาวบ้านแหละต่อก็คือต่อเหมือนชาวบ้านก็คือทำงานได้ครับ แต่ที่ผมว่าแล้วถ้าเส้นนี้ขาดอ่ะ มันก็จะทำงานเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าสมมุติว่าเกิดไฟไหม้ตรงนี้ วงจรตรงนี้เนี่ยมันสามารถส่งสัญญาณไปหาตู้ได้ไหมส่งไม่ได้เพราะว่าสายมันขาด แต่ว่าตัว end of line มันยังอยู่ตรงนี้เลย มันเช็คเฉพาะ loop ตรงนี้ มันไม่ได้เช็คตรงนี้นี้ขาดไม่ขาด เพราะว่าเราต่อเป็นอนุกรมเหมือนต่อขนานเหมือนจ้ำโคม ก็คือบวกแท็กลงมาลบแท็กลงมาเราไม่ได้เข้าและออกนะครับ นี่คือหลักการ เพราะว่าทำไมถึงต่อแบบขนานไม่ได้นะครับ และถามว่าต่อแบบขนาน work ไหมก็ work ก็คือมันทำงานเหมือนอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้ก็คือทำงานปกติ แต่เมื่อไหร่มันขาดช่วงที่ไม่มี end of line มันก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ นอกจากที่มันจะขาดตรงที่สาย main คือสาย main ตัวนี้คือสาย main ช่วงนี้ช่วงใดช่วงหนึ่งถ้าสาย main ขาดมันก็จะรู้เพราะว่า สัญญาณจาก end of line นี่ส่งไปหาตู้ไม่ได้ เพราะตัว main ขาด แต่ไอตัวย่อยที่แตกไปหาแต่ละตัวขาดนี่ ถ้าไม่มีตัว end of line มันก็ไม่สามารถรู้นะครับ อันนี้เกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับสำหรับบอกสำหรับ บีบให้น้องๆพอเข้าใจเป็นพื้นฐานระบบของ Fire Alarm นะครับเป็นระบบใหญ่ๆนี่ผมเคยทำคลิปให้น้องๆไปแล้วนะครับ เป็นระบบ loop หลายๆหนึ่ง loop แต่แบ่งเป็นหลายๆโซนอะไรพวกนี้นะครับ มันมีตัว addressable มีตัวโมดูลเป็น control module เป็น monitor module หรือ หลายๆโมดูลที่มาเข้าอยู่ในวงจร ซึ่งผมมีทำคลิปไปแล้ว ถ้าน้องๆสนใจก็ลองไปตามดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับให้น้องๆไป ศึกษาต่อนะครับไปค้นคว้าต่อนะครับ สำหรับที่นี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ